อ๋ออย่างนี้
ข้าวโพดข้าวเหนียว
นี่เขาเนี้ยพวกเขาเนี้ย
แปดห้าสอง เอฟ หนึ่ง
อันนี้คือสติโกแค่รอบเดียว
แต่นี้นี่นี่ลมแรง
ไอเนี้ยของของอาร์ที่แรกนะมันก็เรื่องมันของพี่แต่ของพี่ไม่ได้ใช้สติมเพกแกตัวอะไรของหนูอะไรนะ
อ่าอ่าอ่าไมเนอร์
ของอาร์ตได้พอฟื้นขึ้นมาแล้วเคี่ยวเห็นของพี่มาเรื่องอย่างกับพระรามแปด <laughs> พี่ยอมรับว่าเออของอาร์ตฟื้นขึ้นมามันมีตัวนี้ช่วยมันจะเคี่ยวขึ้นมาเลย
อ่า เหมือนเรามันมีอาหารอยู่แล้วพอเชื้อโรคหายปุ๊บมัน
อืมอืมพอเชื้อโรคหยุดอ่ะมันก็เคี่ยวได้เลยแต่ของพี่เรื่องเพราะไม่ได้ใช้ตัวนี้
ตัวมันทำให้เขียวได้เลย ค่ะแต่รอบแรกเนี่ยมีเอมัสบวกอลูฟอสบวกสติเมโกบวกคิวเลนไมเนอร์สี่ตัว
เออนะ เออเออ
แต่ว่าผลผลดีของคิวเลนไมเนอร์และสติเมโกก็คือ
คือกระโพด
ข้าวโพด
หนูดูกระโพดได้เลยพี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอีกเลยตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้
ใบเขี้ยว
นู้นนะกระโพดพี่ไม่ได้ใช้ปืนใหญ่ของหนูอะสติมเพกไม่ได้ใช้ดูสิ มันต้นมันจะไม่เหมือนกันนะ
แล้ว
ใช่มันมันจะ
เนี่ยเห็นไหม หนูดูสิต้นเล็กกว่าเห็นไหม
อ่าอ่ามันคือดอก
เนี่ยพี่ใช้ไอ้ที่ว่าแพงนะที่ค่ายตรงอะปุ้ยด้วนอะไรของเขาน่ะไม่ได้เรื่องเลยแล้วผลสุดท้ายเป็นไงรากเลิกมันมันมันไม่ดีเห็นไหมหนูดูสิรากมันจะลอยฟ้าอะไรกว่าเห็นไหม
แต่ต้นทูแต่งไม่ได้นะ
แล้วต้นก็จะเล็กกว่าสู้ติมเพชรไม่ได้ต้นจะอ้วนอวบ ไม่ได้โม้หนูก็ดูตัวอย่าง <laughs> เห็นไหมมันความแข็งแรงมันน้อยไง
เนี่ยเนี่ยมันจะจ้องจะหลบเห็นไหมเนี่ย
ต้นสเต็ป
มันมันไม่ได้ดึงมันมันมันลอยไม่ลึก
มันจะห่างกันจากนู้นน่ะล่องริมห้าวัน พอพี่จะเต็มห้าวันขังริมถนนนั้นห้าวันนี้ก็มาห้าวันเนี้ยเห็นไหมดูสิ
ใช่ใช่มันไม่
คิดกันเลยอ่ะ
มันไม่แข็งแกร่งอะ
อ่าดูใบมันก็ไม่หนาไหม
เนี่ยดูดู เออเห็นไหมใบไม่น่าหนูดูดิ ไม่ได้ว่าแกล้งโฆษณาค่ายให้เขานะแต่ว่ามันเรื่องจริงหนูก็ดูตัวอย่าง
ค่ะ
พี่มันเปลืองเงินเลยพี่ก็ต้องทนใช้ให้หมด
<laughs>